คั่วกระป๋อมนะครับ
ขี่ทางเขาเป็นขี่กระทาง
โอ้มันห้องกระป๋อมไหม
บ่เอาสันกระปอม
อ่า
บ่ตัวใหญ่ตัวคอแดแหล่เขาเป็นขี่กระทาง
ครับ พบกับนายออนทัวร์นะครับ
แต่ว่ามันเอิ้นหยังก่อนกระปอมกา
กระป๋อมกาครับ
อ่ามันจะมีข้อแดงมีอันบักลายแซด
เอาเพื่อนได้บัดนี้เดี๋ยวอันนี้ทิมใส่อันนี้ขี้มัน
เอาใส่ถุงเอาใส่ถุงอย่าเพิ่งไปถิ่มมันคิวพี่เอาถุงอะไรมาจอยไปเอาสีถุงอะไรมา
บอนี่
เอาไปให้น้อยเนาะหน่อยมักใส่
นี่ครับ เอาเอาแต่ใส่หน่อยครับเอาแต่ลำไส้ใหญ่มันออก
เออลืม
เอาหมองที่มันกินแมลงอะออกอะ
นี่แหละนี่ลำไส้ใหญ่นะครับนี่ นี่ลำไส้ใหญ่ครับ
เดี๋ยวถุงมาใส่จอย
เขาต้องเด็ดออกแป๊บ
อันนี้เด็ด
นี่ครับ
เอามาสินะ
นี่ครับ ขี้มันออก แต่งตัวสุภาพไหมนะครับบรรยากาศฮ้อนดีมื้อนี้ฮ้อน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 มากเลย
เอาใส่นี่ เอาให้
นี่ครับ จะมีไข่ครับมันจะมีไข่
นี่เอาใส่ในถุงนี่เอาขี้มาใส่ในถุงนี่
จะมีไข่ครับ
ใส่ไข่มัน
นี่ครับบ่อไข่กระป๋อมครับมันไข่มันครับ
อืมไข่ โอ้ยลีว่ะมีไข่ลีว่ะ
นี่ครับมีไข่อันนี้อันนี้
อืมเขากีวะกีกี
บ่บ่
ใส่ตัวนี้ก็พอแล้ว
นะ
กินปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกิน
โอเค นี่ครับเราจะเป็นสีครับการคั่ว
เผาขูดเจ็ดแล้วก็เอามาคั่วแบบนี้ล้างน้ำพร้อมเด้บ้าน
ล้างน้ำให้สะอาด
อ่า
โอ้แตกซ้ำ
กระปอมเขานี่จักตัวนี่
นับบ่ได้ครับเพราะว่าประมาณห้าสิบหกสิบตัวครับ
โอ้ยได้หลายมันเที่ยว จอดลีว่ะ
นี่ครับเอาขี้นอกครับ
มันกินหยังกระปอม
กระป๋อมกินแมลงครับอยู่ใน
อืม
ต้นไม้
อืม
กินแมง นี่ครับเขาต้องเอาใส่นอกครับ
มันกินเหล้าเขากระปอม
กระป๋อมมันที่บ่กินเราครับเพราะว่ามันมีเงินซื้อครับกระป๋อมนี่
<laughs> น้ำปานะน้ำปานะ
โอ้น้ำปะนะน้ำปะนะนี่ครับนี่อันนี้ก็มีไข่กัน
โอ้แต่ละตัวมีไข่ทั้งนั้นเลย
บ่แม่นว่าทำลายสัตว์ครับเป็นวิถีของ ชาวอีสานครับ
อืม
แม่นบ่หาก็บ่ได้กิน
เป็นอาหารเป็นอาหารเป็นอาหาร
นะแม่นบ่หาก็บ่ได้กินครับ อันนี้มันมัน <coughs> จะบีออก S S S
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงประดับให้เพื่อน ลายพินบติดลายพินเลยบรรยากาศบ้านๆอีสานมาพร้อม
อีสานเอา
เอามีฝาใส่ดีกว่ามั้ย ฝาใส่มัน
ว่ามันบ่สะดวกแห่งโดนฉีกเอาฉีกเอาง่ายสุดแล้ว
บอครับใส่ออกเลยครับใส่ออกเลย
มีปาดแห่งโดน
ใส่ออกเอาแต่ไข่มันไปกับตับมัน ตับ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  นี่ครับนี่คือตับมัน
เขาปิดแต่ว่าอันนี้เสียงไม่โดนหรอวะ
สรรพสิ่ง
เผาให้มันเปื่อยๆมันยังสีฟองง่ายเท่านั้นล่ะเจ็ดค่อยๆจัง้ล่างสุดท้าย
มอกไม ลมเหี่ยว อันนี้คือกระป๋อมลายแสดครับมันจะมีสามรุ่นกระป๋อมนี่กระป๋อมข้อแดงครับกระป๋อมลายแสดครับ
แม่น แล้วก็ใหญ่ๆบ่กระทั่งกับกระป๋อมกาเขาเอิ้นมีสองอย่างเขาเอิ้น
ผู้ใดห้องกระทั่งก็แล้วแต่ครับ
ใกล้เคียง แม่น
อันนี้นายออนทัวร์ห้องกระป๋อมกานี่ครับมันจะเป็นสีจังซี่ อันนี้ข้อแดงครับนี่มันจะมันจะเป็นแดงๆเนี่ยหักขามันหัก
อืม
นะครับ เอาขานขึ้นมาไหมก่อน โอ้
บรรยากาศบ้านๆ
ย
<laughs>
เต้เต้ นี่ครับขี่มันนะนี่
ชิมแหน่ชิมมันขี้กันนะมันกินแมงอิหยัง มันกินแมงกินโน่นอยู่บ่กระป๋อม
กินแมงนางงำครับ
แมงระงำ พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันหลาย เดี๋ยวก็ได้ลุกฟ้อนเอาหั่นไปก่อนเลยหั่นไปก่อนเลย ก่อนหั่นเนี่ย
บ่บ่บ่หั่น
มัน
เพราะว่าหยัง
เดี๋ยวแล้ว
คือว่ากูสิได้ก้อยได้หยัง
จะหั่นกันแล้วหั่นเขาเดียวนะ
เดี๋ยวล้างน้ำก่อนค่ะมันเชื้อรา
เอา
หลายทาง
เว้ยน้องเขาเอากล้องน้ำแน่นั่นโอ้ย
เห็นอยู่เห็น
เอา
เออเขากำลังตีกลองอยู่
เดี๋ยวภาคอีสานครับ
นี่ล่ะความม่วนซื่นโฮแซว
เอ่ อความม่วนซื่นโฮเซล
แต่เขาจะเอาหาอะไรพินไว้อยู่โอ้นไล่โป่งล่างอยู่บัดนี้เพราะเขา
พี่น้องเอ้ย
บ้านเขามันต้องเสนอโป่งล่างเนี่ยกาฬสินธุ์
สีปิลำซาปิลำเห็นกันไม่อยากมัง
มีดเขา
บ่บ่บ่ถือว่า
เอาใส่บัดที่นี่เอาใส่ไว้ถ้าปิ้ง
เด็ด
ที่มีดอันตัวเดียวเนี่ย ยังไม่มีของเขาเลย ขอไอ้นั่นเนี่ยเขา
อีกก้อนนึง พอ มันสิไหม
พอพอพอมันสิไหมละพอพอ
มันต้องย่างไฟอ่อนๆเด้
บ่ต้องไฟร้อนเลย
โอ้โหไทยบ่ได้ว่ะไว้ไทยมัน เพลงบรรยากาศ
จักหน่อยนายลูกฟอดมาเบิ่งข้างหน่อย
ไปกินไก่ขี้กะปอม
หมอนผิวออกหวยเหมือนกัน <laughs> ผิวเอิดลบมาเนาะผิวเอิดลบอยู่ลบมาอยู่
ลงมา กองยาวเลยโอ้เหมือนนะอย่างนายเว้ยถ่ายทำตีเวนเว้ยกองยาวไอ้โอ้วัฒนธรรมไทยเลยนะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ พอแล้วนี่ เอาไว้ว่าคลิปปิ้ง สุกแล้วตั้งต่ำ